การประกวดสุดยอดตัวแม่แห่ง Dress to Impress EP ที่ 5 มาถึงแล้ว ซึ่งการแข่งขันในรอบนี้เนี่ย เราจะหาผู้ชนะหนึ่งเดียวของแต่ละกลุ่มไปแข่งรอบ All Winner ที่มีเงินมูลค่า 1,500 บาท และครองตำแหน่งตัวแม่แห่ง Dress to Impress และรอบนี้กลุ่มนี้จะต้องแข่งขันกันในทีม ณ.เณร ผู้ที่แต่งตัวโดนใจกรรมการที่สุดรับไปเลย VIP และไม่ใช่แค่นั้นกลุ่มนี้ยังสามารถใช้ VIP ได้เนื่องจากการโหวตในกลุ่มนั้น อยากให้ใช้ VIP ในการแต่งตัวกัน กรรมการของเราในวันนี้ได้แก่ ว่าที่ VTuber อันดับหนึ่งแห่งดาวพลูโตรัน LadySorunz ผู้ที่เม็ดเยอะยิ่งกว่าแก้วมังกร พี่สวยเม็ดเยอะ จิตรกรผู้มากความสามารถ และมีงานอดิเรกคือการวาดผู้ชายแบบโป๊โป๊เกนบ ใครที่อยากร่วมเล่นเนี่ย อย่าลืมจอย Discord ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้แจ๊ดด้วย แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า 5G แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ Line ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop สวัสดีจ้าน้องแตงส้ม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊บแล้ววันนี้นะคะอยู่ในธีมที่ว่าเป็นนิทานวัยเด็กของหนูเลยหนูชอบเรื่องนี้มากค่ะ
เฮ้ย น่าลุ้นเอ้ย น่าสนใจแฮะ
นอนเนนเหรอยะเนนหรือเปล่า
เอ้ยเนนน้อยเหรอเอ้ยจะไว้ก่อนจะไว้ก่อนอย่าเพิ่งเดาอย่าเพิ่งเดาอย่าเพิ่งเดา
การ์ตูนเด็กผู้ชายนี่นา
เอ้ย เราดูแต่บาร์บี้อะเนาะ
สวัสดีค่ะคุณฮาร์
สวัสดีค่ะตอนนี้คือใจเต้นไม่หยุดเลย
ตุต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 ไม่เป็นไรอะวันนี้คอนเซปต์เนี่ยใบพวกเราได้รู้หรือเปล่าครับว่าคอนเซปต์เป็นอะไร
ลงมาในธีมนครกรุงศรีอยุธยาบางระจันค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแค่คอนเซ็ปต์แต่เราไม่รู้จะออกมาแต่งไงอาจจะแต่งเป็นเมืองเลยก็ได้เดี๋ยวออกมาแบบ ชุดประจำชาติอะไรเงี้ยแบกเมือง
ได้เหรอ เกมนี้ทำได้เหรอ
ไม่รู้
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาในคอนเซปต์มาจากแดนไกลวรรณคดีไทยครับ
เฮ้ย
นางในคดีมาจากแดนไกลใช่ไหมคะ
ใช่
น้องสวยหรือเปล่า
โอ้โห
นางในวรรณคดีไทยอ่ะน้องสวยน้องอะไรเงี้ยนอนเนน
โอ้ดู
เลข7
อ๋อ น้องแบบสกอยเหรอ น้องอ่ะน้องสวยเหรอ
น้องอ่ะน้องอ่ะ
เขาบอกไม่ใช่เมื่อกี้เขาบอกไม่ใช่
อ๋อเหรอโอเคได้
โอเค
เดี๋ยวให้ฉันนั่งเป็นกรรมการห้องนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ที่อื่นต่อ
ไม่ต้องจ้าเพราะเธอต้องไปด้วยจ้า
วันนี้ธีมนอนเนนนะครับผมเรามีคอนเซ็ปต์เตรียมมาว่ายังไงครับไหนลองแบบว่าไปเปยให้เราฟังหน่อยสิว่ามันจะออกมาประมาณไหนประมาณไหน
คอนเซปต์ของหนูค่ะจะเป็นผู้ปกครองค่ะเป็นสตรีที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีค่ะ
เฮ้ยไดโนเสาร์เหรอสวัสดีจ้าน้องพิมพ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้น้องพิมพ์มาในคอนเซปต์อะไรคะไหนลองเล่าคร่าวๆให้พวกพี่ฟังซิ
วันนี้ก็จะมาในคอนเซปต์แบบเณรยุคใหม่ค่ะแบบตาสุดๆเลยค่ะ
อ๋อ โอเค เป็นตาตาเนาะได้
เนนตาช
สวัสดีคุณจูโน่นะคะอยู่
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นกีสันที่เม็กซิโกค่ะ บวกกับเทศกาล Day of the Dead
เฮ้ย คอนเซ็ปต์ล้ำอ่ะเราจะเข้าใจกันปะ
คืออะไรนะคะคืออะไรนะคะ
เทศกาลค่ะ
เทศกาลเม็กซิโก
Day of the Dead
เป็นยังไงบ้างครับน้องจิเร่ตื่นเต้นหรือเปล่าวันนี้
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แม้ว่าจะเคยแข่งไปแล้วรอบหนึ่งอะค่ะ
ก็คุณ
จำได้น้องคนนี้ที่ได้ top
เออตัวตึงนะเนี่ยอันนี้ตัวตึง
ตัวตึงของทีมต่อเต่า
ก็วันนี้นะคะจิเลนะคะ ก็จะมาในคอนเซปต์เรื่องราวโศกนาฏกรรมตำนานความรักของชายใจหญิงค่ะ
เฮ้ยชายใจหญิง
กระเทยเหรอคะ
และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดของเราในรอบนี้ มาลุ้นกันว่าผู้เข้าแข่งขันในกลุ่มนี้จะเนรมิตนอนหนูให้ออกมาได้ create และโดนใจกรรมการได้ขนาดไหน ก่อนจะไปดูการแข่งขันเนี่ยกดไลค์ให้ด้วยนะกดยังครับเริ่มที่คนแรกเฮ้ย ว้าย นี่เรามาถึงแบบกรีดเลยอะมาจากแดนไกลณวรรณคดีไทยทศกัณฐ์ของจริงอันเนี้ย
นี่ไงที่บอก
เนี่ยทศกัณฐ์จริงคือถ้าคือเอามือไม่ได้เอาปีกแทนเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
เนนเหรอ
วิทเหรอ
เออเนนน้อยหมวกแดง
โอ้โห เนนอ๋อที่นางบอกว่าไอ้นี่ไง
เออนิทานในวัยเด็ก อุ้ยเนนจินตนาการเลย มีการผันจากนอนหนูเป็นนอนเนนนี่อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยสวยอ่ะณหาฤปืนชัยอ๋อพระแม่จามเทวี
คือใครอ่ะ
อุ้ยเป็นนี่ไงที่เขาบอกว่าถ้าไปขอเรื่องคู่เรื่องดวงเนี่ยพระนางก็จะให้บันดาลเรื่องคู่
เอ้ยรอดละเอ้ยเฮ้ยอากาธาเหรอใช่ปะ หน้าหัวลำโพงในพศ2510กับเรื่องราวตำนานความรักของอ๋อ
ใช่อ่ะ
อ๋อ ดาป่ะ
ใช่ใช่ใช่ลงคู่สีดาไงแล้วคือประเด็นคืออะไรป้าแต่ง2510อ่ะความขาวดำมามึงอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
อันนี้
เจ๊เหรอ
หลงเจ๊เหรอ
แต่มันไม่ใช่นอนเนนไง
เนนกระโปรงซุ้มไก่ คือเป็นเนนแต่ว่าเอาจีวรมาทำเป็นกระโปรงซุ้มไก่อ๋อพี่แบบเนนแบบ เนนประดิษฐ์ประดอย high fashion high fashion อุ้ย
เนนแบบจบ fashionista มา
อุ้ยอะไรอันนี้อะไร
นี่อะไรอ่ะ
ณเม็กซิโกอันกว้างขวางมีเรื่องเล่าเก่าขานตำนานว่าผีลาโยโลนาล่ำให้หาผู้รับลาจากเสียงโหยหวนทั่วฟ้าตามหาวิญญาณหวนโอ้
อันนี้ก่อนใช่ไหม
ก่อน ผมไม่ได้ดูคอนเซ็ปต์เลยเมื่อกี้
นะอะไรไหนนอนเลนอยู่ตรงไหนเอาใหม่นะ
ณเม็กซิโกนะเม็กซิโก
อ๋อนะเม็กซิโก
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้นักรบเหรอ
Wonder Woman
ไม่ใช่ณกรุงศรีอยุธยาบางระจันสู้สิวะอีหญิงอ๋อนักรบหญิงอ๋อณกรุงศรี
หลายนะเหลือเกินนะ
ไม่
กูท่องโลกเลยเนี่ยโอ้ไปเที่ยวรอบโลกเลยอ่ะ เมื่อกี้มันได้เที่ยวรอบโลก ไปป่าหิมพานต์มาด้วยไปน่ะไปโลกในวรรณคดีมาด้วยอ่ะ
นี่
เนี่ย
อันเนี้ยรอด
เปิดตัวจึ้งเวอร์
ต้องบอกก่อนว่า EP ที่แล้วอ่ะเนาะน้องมีคนนึงแต่งเป็นทศกัณฐ์เหมือนกัน แต่ว่าคนเนี้ยพูดตรงว่าดูเป็นทศกัณฐ์มากกว่า ด้วยความที่เขาดูมีความเอาปีกมาเล่นเป็นมือแทนเนาะเพราะว่าทศกัณฐ์อย่างที่พี่เสยบอกมันต้องมีหลายแบบหลายสิบสิบสิบเนาะ
ใช่ถืออาวุธอะไรแบบนี้คือน้องคนนี้มาครบหมด
มาครบหมดความแบบว่าหน้าเป็นยักษ์หน้าดูเป็นยักษ์เลยหน้าดูเป็นยักษ์มาก
จะมีคงมีเขี้ยวมี
ใช่อันนี้คือแบบแต่งแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ว่าทศกัณฐ์แต่งอย่างนี้หรอ
เปิดมาแบบปึ้งเลยเปิดมาแล้วเข้าแบบตาปึ้งเลยแบบตีลังกาอะไรเปิดตัวแบบถือว่าเปิดตัวได้จึ้งมากแล้วแบบว่าแต่งตัวออกมาได้ถามว่าเหมือนไหมก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเลยทีเดียวด้วยความที่แบบว่าทศกัณฐ์มันมี10มือเนาะแล้วแบบว่าด้วยความที่ตัวเกมมันไม่ได้แบบว่าจะสามารถที่จะเอามือออกมา10มือได้น้องก็เลยแบบเอาปีกเนี่ยมาแทนมืออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่แจ๊ดบอกเลยแบบก็ถือว่าเป็นความคิดที่แบบว่า create แล้วแบบสร้างสรรค์มาแล้วแบบว่าเนี่ยด้วยความที่ชฎาเนี่ยถ้าให้ผมนึกนะไอ้ความที่ทัดดอกไม้เนี่ยมันอาจจะไปตรงกับไอ้ของนาฏศิลป์ที่มันแบบว่า
พอพูดแล้วนึกออกเลยว่านาฏศิลป์ที่แบบว่ามีดอกกุหลาบแดงๆตรงแบบตรงชฎาของหน้ายักษ์อะลอยมาเลย ว่ะเก่งว่ะ
น้องน่าจะแบบว่าสื่อไปตรงนั้นเนี่ยน้องมีอะไรน้องมีเหมือนแบบว่าอาวุธทศกัณฐ์นะแบบว่ามันทำอะไรในเรื่องมันก็แบบว่าออกศึกออกรบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ว่ามันยิ่งสื่อไปตรงนั้นแต่ด้วยความที่แบบว่าโจทย์หลักมันคือนอนเนนอ่ะเนาะแล้วแบบว่าอันเนี้ยน้องเอาน้องก็เหมือนคนอื่นแบบว่าเอานอนเนนมาเป็นตัวเชื่อมไม่ได้แบบว่าเอาเป็นโจทย์หลักอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเอาไปสี่แต่คะแนนพอละกัน
สี่
โอ้ชอบความที่เขาเข้ามามันจึ้งมากเลยอ่ะตีลังกามาแสดงความถึงแบบอำนาจของทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยในรามเกียรติ์นะแล้วแบบความถือดาบถืออะไรแล้วก็มีปีกอีกบอกเลยนะว่าถ้าสีชมพูนี่น่าจะเป็นบาร์บี้แลกปีกกับหางอายอเล่นในความรักทั้งหมดที่มีนี่คือชอบมากจึ้งมากเหมือนกันให้ไป4คะแนนค่ะ
คือเอาจริงๆอย่างที่พี่พูดไว้ใน EP ที่แล้วทศกัณฐ์มันควรจะมี10มือหรืออย่างน้อยก็คือถืออาวุธนู่นนี่นั่นแต่ละมือให้ดูเป็นทศกัณฐ์หน่อยเพราะว่ามันจะสื่อไม่เพราะว่าบางทีแค่ตัวเขียวมันอาจจะไม่ได้สื่อขนาดนั้นแล้วด้วยความที่เราบวกกับคอมเมนต์ไว้ของ EP ที่แล้วว่าเรื่องหน้าตาด้วยปะมีคงมีเขี้ยวหรือว่ามีหน้าที่คล้ายๆยักษ์อะไรเงี้ยน้องคนนี้เอาสิ่งที่พวกเราพูดตรงนั้นอะ
มาเลย
ใช้ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ด้วยข้อจำกัดของเกมอะตัวปีกอย่างเงี้ยการที่เราจะทำแขน10แขนข้างหลังอะมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าเกมมันไม่มีแต่ว่าด้วยความน้องเขาความ create พยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในเกมนี้พยายามให้เป็นทศกัณฐ์มากที่สุดเท่าที่แบบว่าเรามองปุ๊บเราพยายามเข้าใจเป็นทศกัณฐ์น้องพยายามแต่งให้มันออกมาตามตรงตามคอนเซ็ปต์ของตัวเองที่ตัวเองตั้งมาไว้พี่ก็ให้4คะแนนเหมือนกันค่ะ
นี่น้องเขาบอกว่าเขาแต่งเป็นเลยนะเณรน้อยหมวกแดงอ่ะคือเนี่ยรู้สึกว่าน้องอ่ะมีความเอาคำว่าหนูน้อยหมวกแดงอ่ะเปลี่ยนเป็นเณรน้อยหมวกแดงเพราะว่ามันนอเหมือนกันอ่ะก็เลยเป็นเณรน้อยหมวกแดงก็มีความ create
จริงๆนางอาจจะ mix 2เรื่องเณรน้อยเจ้าปัญญากับหนูน้อยหมวกแดง
แต่นอนเจ้าปัญญาไม่น่าใช่ มันต้องชุดขาวอ่ะ
ชุดขาวว่ะ
เนี่ยปาราชิกกี่ดอกปาราชิก
เนน้อย ไม่แต่ด้วยความแบบว่าเณรน้อยในประเทศไทยไง
อ๋อ mix and match
เออ
มีใบไหมมีใบไหม
คือมันอาจจะมีเณรน้อยเจ้าพระยาเวอร์ไทยกับเวอร์ญี่ปุ่นหนู
อ่าโอเค
เออหนูไปดูเวอร์ญี่ปุ่นไงมันก็เลยชุดขาวแต่เวอร์ไทยเป็นชุดส้ม
อืมก็จริงแต่ว่าถ้ามาอย่างเงี้ยเราเป็นชุดขาวก็จะเป็นแม่ชี
เออ เออก็จริง
ก็จริง
เออมันก็ยากเนาะเออ
เณรน้อยเจ้าพระยาเกินติดปูดฉ่ำ
ก็ยากเออเพราะว่าแต่งหน้าเต็มมากชุดขาวมาเป็น่แม่ชีอยู่ดีมันก็
เออใช อ๋อ
ในน้อยเจ้าพระยาก็อาจจะยากแต่ว่าด้วยความ
ยากชอบตรงเอานอนอมาแบบเปลี่ยนจากหนูเป็นนอเนนแม่งเลยอะไรเงี้ยอืม
มาพลิกแพลงเออตลบตะแลง
เจ๊แพง ตอแหลนั่นมึงอ่ะ
นะคะไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ถึงว่าให้สามไว้ก่อนดีกว่าขอ stand ก่อนละกัน
อ่ะสามนะโอเค
อ่า
เออ
ชอบสไตล์การแต่งของเขาก็ให้3เหมือนกันคงตัวเหมือนกันค่ะ
อืม
เห็นจากที่น้องแต่งมาเนี่ยถ้าน้องแต่งเป็นแค่เนนอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่า play safe ใช่ไหมฮะแล้วน้องก็เลยแบบว่าเอาคอนเซปต์อื่นเนี่ยเป็นเณรแล้วจะเอาอะไรมา
อืม
add เพิ่มเพื่อที่เสริมความเป็นเณรดีเอออะไรเงี้ยน้องก็เลยไปหยิบหนูน้อยหมวกแดงมาซึ่งมันก็มีคำมีตัวนอเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วเอามาหยิบเอามาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องราวเพิ่มเออ อ่าใช่ อ่ะคนต่อไป หานี่
อืมอันนี้ซึ่งมากอิงฟ้ามากแต่ไม่ใช่เหมือนเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
อ่า ณหะหรือปืนชัยหรือแบบว่าพระแม่จามเทวีอืม
กษัตรีคนแรกของเมืองนั้นเลย
อ๋อ อ่า
อ่ารันเล่าประวัติรันเล่าประวัติแกล้งๆนิดนึงสิ
พระนางจามเทวีเนี่ยคือเป็นคนที่ปฐมนักกษัตริย์หรือว่าเป็นกษัตริย์คนแรกของอาณาจักรหริภุญชัยนั่นเองนะแต่ว่าถ้ามาสมัยนี้คนเราเนี่ยใครอยากได้คู่จะไปขอพระนาง
อืม อ๋อ
พระนางเขาขึ้นชื่อมาก
อ๋อ
อืมอืมอืมคือแต่งเหมือนมากเหมือนแบบเหมือนพระนางออกมาเลยอ่ะเอออันนี้ให้ความสวยให้ความจึ้งให้ความแบบความดูเป็นไทยมากดูเป็นแบบแต่งออกมาเป็นชุดไทยที่แบบไม่เคยเห็นมา
ซึ่ง อ่าถูก
เออ
มันดูแบบสไตล์การแต่งตัวคือรันคิดว่ามันเป็นอะไรที่แต่งยากมากเลยนะสำหรับพระนางนะแล้วก็คอนเซปต์อะไรอย่างนี้รันค่อนข้างที่จะชอบนะให้4ดาวไปเลย
อืม อืมสวยเนาะคนนี้
อืมให้สี่ดาวเหมือนกันค่ะเพราะความจึ้งความสวยเอาจริงๆตอนแรกอะไม่รู้หรอกว่าเป็นพระนางแต่ว่าด้วยความที่ว่าแต่งออกมารูปองค์ทรงเครื่องนางสวยมากแล้ว
สวยใช่
คือเหมือนจริงก็เลยให้สี่ดาวความจึ้งค่ะแล้วก็ให้สี่ดาวพระแม่ด้วยเพราะว่าพระแม่อาจจะให้เราเหมือนกัน
อืม
<laughs> อ๋อ
<laughs>
อ๋
อ๋
พระแม่อาจจะส่งมาให้เราเราให้
อ
อ
พระแม่พระแม่ให้เราเราส่งพระแม่พระแม่ส่งเรา
โจทย์หลักที่น้องเอามามันไม่ใช่นอเณรแต่เอานอเณรอะมาเป็นคำเชื่อมแทนเข้าใจใช่ไหมครับ
และเชื่อมหมดทุกคน
ใช่ใช่ใช่
และเชื่อมหมด
ใช่แล้ว
เป็นณ
ทุกคน
เชื่อมหมดทุกคน
หมดทุกคนเป็นณเลย
ใช่มันเป็นคำว่าตืดๆๆนะตืดๆๆอีกทีหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่มันกลายเป็นว่าเอานอเณรอะมาเป็นโจทย์
เออ
ขอเออ
รองไม่ใช่โจทย์หลัก
เออเออ
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าผมหักไป1คะแนนแล้วกันด้วยความที่แบบว่าเอาโจทย์หลักที่มันควรที่จะเป็นนอเณรจริงๆอะ
เป็นชื่อของ
โจทย์
อืม
มาเป็น
คอนเซปต์
เช่นนาสลุต
เออณเกตอะไรเงี้ยที่
เออ อะไรอย่างงั้นน่ะเออ
เป็นชื่อของ character เป็นชื่อแบบสิ่งนั้นไปเลยหรือว่าเป็นคำขึ้นต้นไปเลยแต่อันเนี้ยทุกคนใช้คำว่าณเป็นแบบณสถาน
อ่า
ใช่
ที่แห่งนี้
อืม
มาเป็นตัว
มีอะไร
อืม
เชื่อมอะไรอย่างงี้ใช่ผม
อะไรแบบ
อืม
เออแต่ถามว่าเออมันได้มันก็ได้ถ้าแบบเออด้วยความที่คอนเซปต์มันอาจจะจึ้งจริงอะไรเงี้ย
ก็เลยหัก
จริงๆมีอีกคอนเซ็ปต์มีอีกอย่างหนึ่งที่รันเป็นคนคิดที่บอกว่าถ้านอนเน้นเป็นแบบว่าน้องนะคะน้องอะไรอย่างงี้ได้ไหมมาเป็นสกอยเลยก็ได้นะก็ตลกเลยกันนะเออก็จะแบบเอ่อใน
เออ ใช
feel นั้นคนต่อไปนี่นี่นี่นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่นี่นี่เออ
โอ้อากาธา
เหมือนไหม
ถ้าฮักเนส
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือตำนานดงคู่สีดาเสือไม่รู้ใช่ปะ
ไม่รู้
อยู่ที่หัวลำโพงเลยคือต้องบอกก่อนว่าอารมณ์คล้ายๆแบบอันนี้คร่าวๆนะเหมือนโรมิโอกับจูเลียตเลยซึ่งบอกเลยว่าสีดาเป็นกระเทยด้วยเป็นลูกคนรวยด้วยส่วนแฟนเขาอะชื่อว่าชีพก็นั่นแหละคือความรักอะไปกันไม่ได้มันถึงไม่ไปกันไม่ได้เหมือนคนอื่นชอบแบบขัดขวางนั่นแหละทั้งของเลยก็แบบว่าถ้าเธอตายฉันจะตายตามอะไร feel นี้ นั่นแหละเลยเป็นตำนานรักหัวลำโพงขึ้นมาเพราะว่าสีดาคือแบบสมัยนั้นคือสีดาคือสวยมากสวยแบบสวยเลยสวยมากๆเลยอะในยุคนั้นนะแล้วบอกเลยว่าที่ชอบอย่างหนึ่งคืออะไรปะเขาแต่งออกมารูปร่างคล้ายผมคล้ายและไม่ใช่แค่นั้นนะเขาแต่งให้ดูเป็นหนังสือพิมพ์เก่าๆด้วย
เป็นเรื่องเล่า
เรื่องเล่าเรื่องเก่าเรื่องข่าวเก่าอะไรเงี้ย อันนี้เลิศอันนี้เลิศมาก
จากที่รันไปดู search มาเนี่ยคือแต่งเหมือนมากเลยนะแล้วก็ด้วยความเป็นสมัยก่อนด้วยนะคะรันค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องราวแห่งความรักแล้วก็อะไรที่โรแมนติกอะไรอย่างนี้นะเอาไปเลยฮะ4 ดาว
แล้วต้องบอกก่อนว่า LGBT ด้วยนะแล้วรันก็อันนี้พูดได้ไหม
พูดได้ค่ะพูดได้
แล้วรันก็แบบว่า LGBT เหมือนกันนะทุกคนคือแบบว้าวกับคอนเซ็ปต์นี้มากนะ
เอานั่นเป็นกระเทยเหรอ
ไม่กล้าเป็นกระเทยเองนะ
เอ้า
มึง
ละมุนนี
มึงฟังก่อน LGBT มีแค่กระเทยเหรออีดอกทอง
เอ้า ก็ กระเทยคือยืนหนึ่ง L มาแล้ว ละกูเลยเลย L ไง
อ่ะ L คืออะไร L คืออะไร
กูเลย
ไม่คิดจะเป็นเลสเบี้ยนหน่อยเหรอ
ไม่
กลับกูเลยเลยเนาะ
ใช่จีก็กระเทย
แล้วบีอ่ะบาส
บีก็ไม่พักค่ะบาสเนี่ยค่ะตลกหนู เมื่อกระเทยไหนชื่อบาสเขามาตลกไม่มีนะคะ
โอเค บอสลามโอเค อ่ะแล้วทีก็คือเธอเนาะ
ใช่เทย LGBT คือมีแต่กระเทย
โอเค
เข้าใจไหม วิแต่น้องทำการบ้านมาดีนะ
ติดอยู่อย่างนึงเหมือนกันณเหมือนกันแต่ก็เข้าใจว่าแบบมันยากอ่ะเป็นณแล้วกันไม่เป็นไร
สำหรับผมนะครับภาพรวมอะไรเงี้ยการแต่งตัวการถ่ายไอการที่น้องแต่งตัวออกมาเหมือนแบบว่ารูปถ่ายหนังสือพิมพ์อะไรที่สมัยนั้นมันเป็นขาวดำใช่ไหมฮะถ้าพูดถึงไม่รวมโจทย์นอหนูนอเนนที่ให้มาผมให้5เลยแต่อันนี้มันติดคำติดอย่างเดียวจริงเหมือนน้องคนที่แล้วเลยก็คือแบบโจทย์หลักจริงๆมันคือ ณ เณรแต่น้องเอานอเณรมาเป็นคำเชื่อมอะไรเงี้ยผมก็เลยให้4
อันจริงๆอย่างที่บอกว่าน้องอะทำการบ้านมาดีมากแบบว่าพยายามหาเขาเรียกว่านะ story เรื่องเล่าแล้วก็โยงใช้คำว่าณมาโยงเอาจริงๆน้องทุกคนตอนนี้คือเอาคำว่าณมาโยงคือณที่แห่งนี้ณตรงเนี้ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคือน้องทุกคนพยายามแบบหาแบบว่าเรื่องเล่าเรื่องราวสำคัญของแต่ละที่อะมาเล่าเพราะมันเป็นความเรื่องเล่าอะน้องแต่งออกมาเป็นขาวดำทำให้เราดูรู้สึกว่ามันเป็น
มันดูแบบดูว่าเป็นข่าวเก่ามันตำนานดูเก่าดูอะไรเงี้ย
ตำนานมันเป็น feel เรื่องเล่าที่ถ้าส่วนตัวฉันก็ให้4
อันนี้เป็นเณรที่แบบว่าใส่กระโปรงซุ้มไก่ปาราชิกมีใบไหมฮะถ้าไทยนี่มองนะอาจจะเป็นเพราะแบบว่าเณรเด็กๆที่บอกว่ายังไม่ได้รู้ถึงความแบบว่าผ้าเหลืองเท่าไหร่พอเข้าไปเนี่ยอาจจะมีความเป็นตุ้งติ้งนิดนึงก็เอาผ้ามาเล่นอันนี้แบบประมาณนั้นเนาะ
ได้เหรอ
<laughs>
<chuckles> ก็อาจจะเป็นความซนของวัยเด็ก
คือเขาเลยบอกไงว่าตุ๊ดอะ
อันนี้บอกว่าเน้นนะ
ตุ๊ดอะห้ามบวชเขาบอกตุ๊ดห้ามบวชใช่จะบาปกว่าเดิมเนี่ยบาป
มันจะบาปกว่าเดิม
<chuckles> อันนี้เน้นอะไรนะถ้ามองเป็นแฟชั่นจีวรมาสามารถทำเป็นชุดอื่นได้ที่ให้เกิดความแฟชั่นมากขึ้น
<laughs>
อืม
แต่
มันก็ยังแปลก
แต่ว่าเอาไว้พูดถึงชีวิตจริงเอาเป็นว่ามันดูไม่ได้
ๆ
ไม่ได้ว้าว
ไม่รู้จะสื่ออะไร
ไม่ได้เอาไม่ได้ว้าวแบบว่าว้าวเพราะว่า
อ่า
อืม
ในปัจจุบันนี้คนก็เอาชุดหรืออะไรแบบนี้หรือว่ามันมีหลวงจงหลวงเจ๊หลวงอะไร
ที่เป็นมีมที่เป็นอะไรมาอยู่แล้วอยู่แล้วใช่
มีขึ้นมาอยู่แล้ว พี่ให้3แล้วกันเดี๋ยวพี่ติดชายผ้าเหลืองลงไปด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ <chuckles> พี่ให้3แล้วกันเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น
อืมอืม
น้องเขาแค่พยายามทำให้แบบเข้าใจคือว่าน้องเขาไม่ตั้งใจทำให้แบบว่าให้ภาพลักษณ์พระดูไม่ดีหรอกแต่แค่เขาพยายามเหมือนเล่นมีม
เล่นมีม
แล้วว่าหลวงเจ๊ค่ะหลวงเจ๊แล้วก็เรียกบางทีก็หลวงจงหลวงเจ๊พระกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องยอมรับจริงๆว่าอันเนี้ยตรงโจทย์ที่ให้ไปก็คือนอนเนนอันเนี้ย
อันเนนถูก
อันเนี้ยตรงเลย
อันนี้ก็ตรงเกินเน้นๆเลย
ใช่ ใช่อันนี้คือตรงอ่ะยอมรับเลยว่าตรงแต่คอนเซปต์ที่น้องคิดออกมาแล้วก็ไอการแต่งมันยังแบบว่าเริ่มเริ่มไปนิดนึงยังเดิมยังรู้สึกไม่ว้าวขนาดนั้นนะครับผมก็เลยเอาไปสัก3
อืม
ดาวก็พอ
รันก็มองว่าเขาเอาอันนั้นคือขวานใช่ไหมตอนแรกรันนึกว่าเขาจะเอา
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
ถือมาทำไมใช่ไหม
อะแดปมา
หรือว่าตาลปัตร
ตลก
บิณฑบาตเหรอ
อ๋อ
ตาลปัตรเหรอ
ใช่แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะทำเป็นตาลปัตรหรือว่าเอาเป็นบิณฑบาตหรือเปล่ารันก็เลยกำลังคิดแต่ว่ามันรู้สึกแบบว่ามันเข้าคอนเซปต์เนทก็จริงแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวไม่ได้ว้าวหรืออะไรมากรู้สึกแบบว่ามันยังธรรมดาอยู่ก็ให้3เหมือนกันค่ะ
เออ ใช่ อ่านี
อ๋อมี
อา
่
คืออะไรนะลืม
เม็กซิโกเม็กซิโกอันนี้คือมาเป็นกรเลยลาโยโรนาเนี่ยเป็นผู้หญิงในตำนานที่เล่าขานกันในแบบเรื่องเล่าปากต่อปากในเม็กซิโกเม็กซิกันว่าแบบเขาเชื่อกันว่าเนี่ยเสียงโหยหวนราวกับไซเรนเลยของเธออ่ะจะล่อลวงผู้ใหญ่และเด็กอ่ะให้มาเสียชีวิตแล้วก็ในตำนานเนี่ยลาโยโรนาเนี่ยเป็นผีที่แบบยอดนิยมมากเป็นผีที่แบบดังมาก
อืม อืม
ในแถบนั้นอารมณ์เหมือนเราก็จะเป็นพวกกระสืออะไรพวกนั้นแหละ
ผีที่หลายคนอยากเป็น
อืม
<laughs> ไม่อยากเป็นทำไม
แบบตายไปแล้วอยากเป็นผีฮาโลโลนา
มันพูดเรียกก็โมโหอีดอก
เอ๊ยที่เป็นหนังหรือเปล่าที่ว่าคำสาป
อ้าวก็ที่เป็นผีที่นิยมอ่ะอีดอก
ใช่ใช่แล้วก็มีหนังด้วยนะแล้วก็มีหนังด้วยใน The Conjuring อ่ะ
โบราณจากหญิงร่ำไห้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพยายามหารูปหรือพยายามหาประวัตินะก็อ่ะเข้าใจถึงประวัติหรือถึงคอนเซปต์แล้วแต่พูดตรงๆว่าคือมันลึกเกินไป
แต่ ใช่มันลึกเกินไปมันไม่ get
<laughs> เออ เออมันลึกเกินไปค่อนข้างจะลึกมากลึกจนแบบโหยากยากยากที่จะรู้อะ
เออ แต่จริงๆหลายคนเหมือนกันเหมือนน้องก็วนกลับไปน้องคนนั้นน่ะน้องหนังสือพิมพ์อ่ะ
อืม แต่น้องหนังสือพิมพ์ยังพอเข้าใจเพราะว่ายังอยู่ในไทย
เออ
get ไหม
เออเย
อ่าก็ get ก็ get ก็
ยังพออ่ะเห็นหน้าเห็นตาเขาได้ยินมาบ้างพอ
get
search ก็อ๋ออะไรเงี้ยหรือแบบหรือได้ยินก็อ๋อหรือแม้แต่พระแม่จามเทวีใช่ปะคำว่าจามเทวีอ่ะคือคุ้นแต่ว่าเราไม่รู้ประวัติแต่พอไป
ใช่
search ประวัติเนี่ยแล้วเห็นรูปปั้นก็อ๋อเหมือนกัน get ปะก็อ๋ออะไรเงี้ยแต่พอเป็นอันนี้ที่อยู่แบบว่าต่างประเทศแล้วอะถ้าไม่ได้คนที่รู้จริงๆเราก็จะไม่รู้
แต่ฉันว่าถ้าแบบถ้ามันแต่งออกมาให้เข้าใจง่ายเลยอ่ะให้แบบให้ get เลยอ่ะฉันว่ามันจะว้าวกว่าปะ
ก็ใช่ก็เนี่ยก็แต่งออกมาที่แบบเราเข้าใจกันยากเพราะว่าเราไม่ได้ชินหูชินตาอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
สองคืออยู่นอกประเทศด้วยมัน <laughs> ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไกลเกินตัวจนเราเกินกว่าเราจะเข้าใจ
เหมือนเดิมว่าคอนเซปต์เรานอนเนนอาจจะยากนิดนึงก็ต้องเป็นณณกันเยอะซะด้วยเลยค่ะในส่วนนี้ก็ชอบนะสไตล์การแต่งเป็นผีลอยได้ด้วยสำหรับ emote ต่างๆ อันนี้ก็รันให้ไป4คะแนนเลยแล้วกันค่ะ
ถามว่ามันสวยไหมมันสวยแหละที่เราไปอ่านมามันเกี่ยวกับอะไรนะที่แบบว่า
ตำนาน
มีลูกเกี่ยวกับลูกมีลูกอะไรด้วยแล้วน้องก็ทำแบบเอาอะไรมาทำเป็นลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสื่อพยายาม
ทำท้องได้เลยได้
ให้มันสื่อออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่นั่นแหละก็ติดเหมือนคนอื่นก็คือไอ้คอนเซปต์เนี้ยคอนเซปต์หลักมันคือนอนเนมเนาะแต่น้องเอานอนเนมมาเป็นคำเชื่อมก็เลยแบบว่าอ่ะผมเหลือสัก4แล้วกันฮะ
เหมือนผีเหมือนเทพีอะไรที่ตายไปแล้วหรืออะไรแบบ feel นั้นอะถามว่าความว้าวของพี่แบบพี่ไปว้าวเพราะว่าพี่อาจจะไม่รู้จักเดินออกมาพี่อาจจะงงก็เลยแบบยังอยู่ในคอนเซปต์ยังเหมือนในคอนเซปต์อะไรเงี้ยอ่ะพี่ก็ให้4คะแนนค่ะ
และต้องขอโทษน้องที่แต่งเป็นนักรบสาวสมัยกรุงศรีเนื่องจากว่าตอนอัดคลิปช่วง recap footage ของน้องหายไปไหนก็ไม่รู้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่ว่าในตอนนั้นด้วยความแต่งออกมามองแต่ไกลก็รู้ว่าเป็นนักรบดูเป็นผู้หญิงในสมัยนั้นจริงๆกรรมการแต่ละคนเนี่ยเลยให้ไปคนละ4คะแนนและหักคะแนนตรงนอนเนนเหมือนกันทุกคนเลยนะคะรอบนี้งงมากต้องบอกเลยว่ารอบนี้ไอเดียทุกคนคือเจ๋งคือ present กันดีมากๆและรอบนี้มีผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันถึง5คนด้วยกัน 1. ทศกัณฐ์ 2. จามเทวี 3. สีดา 4. เม็กซิโกและ 5. นักรบบางระจันโดยกรรมการได้รวมหัวกันให้คะแนนใหม่และผลออกมาเป็นทศกัณฐ์ที่เป็นผู้ชนะในรอบนี้นั่นเองและรางวัลน้องสกายก็ขอเป็นเงินคูณ2นั่นเองถ้าใครอยากเล่นด้วยเนี่ยจอย Discord เข้ามาแล้วก็ติดตามกิจกรรมให้ดีๆนะเรายังมีแข่งอีกหลายรอบเลยก่อนที่จะถึงรอบ All Star กับ All Winner และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์บอกกันนะคะว่าชอบคนไหนที่สุด